สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/5 ทุกคนนะครับ วันนี้ มากันในรูปแบบของวิดีโอเนาะโอเค อาทิตย์นี้เป็นการเรียนออนไลน์ในอาทิตย์ที่ 2 แล้วเนาะ แต่เราก็ยังอยู่ที่บทเดิมอยู่ก็คือบทที่ 12 นะครับ你穿得太少了เธอใส่น้อยมากเนาะใส่อะไรน้อยมาก เนาะเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราทวนกันก่อนเนาะครั้งที่แล้วเราจบใน chapter 1 ไปแล้วเนาะ chapter 1 มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่หลายส่วน เลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจอยู่หลายส่วนเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนแรก อันแรกเลยที่น่าสนใจก็คือคำว่าตัวใช่ไหมครับตัวนี้เนาะตัวมี3ความหมายแปลว่ามากแปลว่ากว่าแล้วก็แปลว่าเท่าไหร่ แต่เวลาที่เราดูตัวเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันอยู่ในกรณีอะไรใช่ไหมครับอันที่2คือคำว่าปี ที่เราเรียนไปมี A B B แล้วก็ adjective ใช่ไหม A B B adjective นะครับ เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบเนาะและอันสุดท้ายก็คือคำว่า ที่เราจะเรียนในครั้งนี้เนาะที่เราจะเรียนในครั้งนี้ แปลว่าได้นะครับได้โอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า มีกี่กรณีอะไรบ้าง อันที่1ทำหน้าที่อธิบายการกระทำหรือกริยาให้ชัดเจนนะครับใช้ กับกริยาหรือการกระทำที่เป็นไงครับเกิดขึ้นแล้ว นะครับเราเรียกมันว่าคำเสริมบอกสภาพการกระทำนะครับคำเสริมบอกสภาพการกระทำอันที่2เลย โดยทั่วไปจะเป็นการอธิบายแล้วก็ตอบคำถาม ว่ากริยานะที่เกิดขึ้นนั้นน่ะมันเป็นลักษณะอย่างไร นะครับอยู่ในรูปของการกริยา หรือการกระทำเนี่ย verb ตามด้วย怎么样ในประโยคคำถามเนาะหรือ adjective นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยค กันเลยนะครับตัวอย่างประโยคของ ประโยคจะมีประโยคคำถามประโยคบอกเล่าแล้วก็ประโยคปฏิเสธนะครับประโยคบอกเล่าคำถามบอกเล่าแล้วก็ปฏิเสธนะครับเดี๋ยวเรามาดู โครงสร้างของมันโครงสร้างของประโยคนะครับก็จะต้องมีประธาน เราแบ่งเป็นภาคประธานและภาคแสดงถูกไหมประธานอันนี้เป็นภาคแสดงเนาะทำ verb อะไร怎么样หรือ adjective นะครับมาดูอันแรกเลยประโยคคำถาม เราจะดูประโยคคำถามได้ก็ต่อเมื่อเราเห็นอะไรเอ่ย question mark ตรงนี้นะครับ question mark ใช่ไหม ใช่ไหมครับ question mark อ่ะ ถ้ามาดูประโยคแรกก่อน他什么他唱得怎么样他唱得怎么样他唱得怎么样เขาร้องไงร้องได้เป็นอย่างไร ร้องได้เป็นอย่างไรบ้าง怎么样อย่างไรบ้างเนาะ question mark นะครับ怎么样ก็เป็นคำที่บ่งบอกว่าเป็น คำถามนะครับอันที่สองบอกเล่าบอกเล่าว่าไง他唱得很好他唱得很好ทีนี้มันจะเป็น adjective ใช่ไหมครับ adjective คือคำว่า好ใช่ไหม很คือ adverb ทำหน้าที่ขยาย adjective ใช่ไหมว่าดียังไงดีมากใช่ไหมเขาอะไรดีมากเขาร้องได้ดีมาก นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้เป็นปฏิเสธเนี่ยเราก็เติมปู้เข้าไปใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่น弟弟说的不好弟弟说的不好น้องชายพูด ได้เป็นไง不好ดีไม่ดีไม่ดีใช่ไหมครับ弟弟说的不好น้องชายพูดได้ไม่ค่อยดี มาดูอีกประโยคนึง哥哥起得不早哥哥起得不早พี่ชาย起ตัวนี้มาจากฉีฉวงฉีฉวงแปลว่าตื่นนอนพี่ชายตื่นเป็นไง เช้าไวหรือเช้าหรือก่อนกำหนดนั่นเองใช่ไหมครับที่ครูบอกเคยบอกไป ตื่นได้เป็นไงไม่เช้าแสดงว่าตื่นเป็นไงตื่นสายนั่นเองนะครับตื่นสายนั่นเอง
Chapter ที่2นะครับ chapter ที่2 chapter ที่2อยู่ที่ไหนเอ่ย他在朋友家朋友朋友คืออะไรครับ朋友คือ เพื่อนใช่ไหมเพื่อน家คือบ้านใช่ไหมครับ朋友家คืออยู่ที่บ้านเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูที่คำศัพท์กันก่อน คำศัพท์ของ chapter 2มีอะไร มีอยู่แค่1ตัวเนาะโอเคเดี๋ยว อ่าน chapter 2คำศัพท์อันนี้ก็คือคำว่า妻子ก็เราชื่อ读妻子妻子คือ ภรรยา ภรรยานั่นเอง ภรรยาต้องคู่กับสามีใช่ไหมครับสามีสามีภาษาจีนว่าไงเอ่ย ภาษาจีนคือคำว่าจ้างฝู โอเคจื้ออังจาง จางเสียงสี่เป็นจ้าง ฟูฟูจ้างฝูคือจ้างฝูคือสามีนั่นเองนะครับสามี เนาะโอเค เดี๋ยว ไปดูที่บทสนทนากันเลยนะครับบทสนทนามี A กับ B คุยกัน โอเค A บอกว่า再来点米饭吧再来点米饭吧你吃的太少了你吃的太少了 B 说不少了不少了今天吃的很好太谢谢你了今天吃的很好太谢谢你了。好，请大家来看那个 A 说什么？再来点米饭。再แปลว่าอีกครั้ง อีกครั้งนะครับหลายคือมาเตียนเตียนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงจุดนะครับหมายถึงสั่ง สั่งนะครับสั่งหรือออเดอร์นั่นเอง米饭คือข้าวนะครับ再来点米饭吧สั่งข้าวมาอีก你吃的太少了你吃吃คือกิน太แปลว่ามากเนาะหรือค่อนข้างนั่นเอง少น้อย เธอกินได้น้อยมากเลย ใช่ไหมครับเธอกินได้น้อยมากเลย B บอกว่าไง不少了น้อยไม่น้อย不ไม่ ไม่น้อยละ今天吃的很好今天吃的很好很好คือ ดีมากใช่ไหมดีมากก็แปลได้นะครับหรือจะแปลว่าเยอะมากก็ได้ เยอะมาก今天吃的很好ก็คือวันนี้กินได้เยอะมากแล้ว太谢谢你了太谢谢你了谢谢ขอบคุณขอบคุณมากๆและ A พูดต่อว่าไง你做饭做的怎么样你做饭做的怎么样 B 说不怎么样我妻子比我做的好不怎么样我妻子比我做的好อ๋อ来看 A 你做饭อันนี้จะขึ้นอยู่ในปัจจัยที่3นะครับเอาอะไรเอ่ยเอากรัม เอากรัมมา ไว้ด้านหน้า เอากรัมมาไว้ด้านหน้า做饭做的怎么样ทำกับข้าวใช่ไหม做饭คือทำกับข้าวนั่นเอง ทำกับข้าวทำกับข้าวเป็นไงทำกับข้าวเป็นอย่างไรบีบอกพูดจะไหมยัง ไม่เท่าไหร่อ่ะ เราบอกว่าไม่เท่าไหร่ แต่我คอมมาใช่ไหม我妻子ภรรยาของฉันเป็นไง ภรรยา比我做得好比เป็นการเปรียบเทียบและ กว่าใช่ไหม我妻子比我做得好ภรรยาของฉันทำได้ดีกว่าฉัน ภรรยาของฉันทำได้ดีกว่าฉันเนาะแสดงว่าภรรยาทำกับข้าวได้อร่อยกว่า ใช่ไหมครับ